กบฝูงหนึ่งได้ท่องเที่ยวไปในป่า แต่มีกบสองตัวในฝูงพวกมันพลัดตกลงไปในหลุมลึก เมื่อตัวอื่นๆได้มามุงดูรอบๆปากหลุม และเห็นว่าหลุมลึกมากแค่ไหน พวกมันก็ได้บอกกบตัวที่ตกลงไปในหลุมว่า หมดหวังแล้วที่จะรอดขึ้นมาได้ กบทั้งสองก็ไม่สนใจกับคำพูดของกบตัวอื่น พวกมันพยายามที่จะกระโดดขึ้นจากหลุมให้ได้ ระหว่างนั้น ฝูงกบกลุ่มที่อยู่ด้านบนปากหลุม ก็ได้แต่บอกให้พวกมันยอมแพ้ซะ จนในที่สุดกบตัวหนึ่งก็เริ่มถอดใจและสิ้นใจตาย แต่มีกบอีกตัวที่พยายามจะกระโดดอย่างไม่ลดละความพยายาม ฝูงกบก็ได้แต่บอกให้ยอมแพ้ไปเหมือนเคย อย่าดิ้นรนให้เจ็บปวดเลย ยังไงก็คงไม่รอด แต่กบตัวนั้นก็พยายามอย่างไม่ลดละจนมันกระโดดขึ้นออกมาจากปากหลุมได้ กบตัวอื่นๆได้ถามมันว่าแกไม่ได้ยินที่พวกเราพูดเหรอ กบตัวที่รอดตายได้ตอบไปว่ามันหูอื้อไม่ได้ยินเสียงอะไร มันเข้าใจมาตลอดว่าฝูงกบกำลังให้กำลังใจมันอยู่ ข้อคิด คำพูดของเรามีผลกระทบต่อชีวิตคนอื่น คิดสักหน่อยก่อนที่จะพูดมันออกจากปาก เพราะมันอาจจะช่วยชีวิตคน หรือทำร้ายคนก็ได้ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์สำหรับการสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆกันด้วยนะครับ